เรามีรายงานล่าสุดเรื่องการสร้างรั้วนะคะ คือประเทศไทยตอนนี้แน่วแน่จะแก้ไขแล้ว การสร้างรั้วริมชายแดนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องหลักใหญ่ใจความแล้ว เป็นเรื่องใหญ่มากนะ
ครับ
เพราะนี่จะเป็นครั้งแรก ครั้งแรกเลย เวียดนามก็สร้างรั้วกับกัมพูชาแล้ว แต่นี่จะเป็นครั้งแรกเลยที่เราแบบไม่เอาแล้ว เราตัดสินใจแล้วว่านี่คือเพื่อนบ้านที่ไม่ดีแล้ว
เผลอไม่ได้
ไม่ใช่เพื่อนบ้านที่น่ารักสำหรับเรา และจะไม่มีการช่วยเหลือเฟือไฟอีกต่อไปคือกั้นรั้วถาวร จะมีกำแพงถาวรเลย คือถ้าเราเคยเห็นกำแพงถาวรที่ฮังการี กำแพงถาวรที่เวียดนาม กำแพงถาวรที่หลายๆประเทศที่เขากั้นรั้วกันน่ะนะคะ คุณจะได้เห็นแบบนี้ในเมืองไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เพราะว่าพ่อลูกตระกูลฮุนฮุนเซนฮุนมาเน็ตนี่เผลอไม่ได้เลย เผลอโกหกตอแหลสารพัด เผลอนี่ขี้โมขี้โกงสารพัด เผลอมาวางระเบิด เผลอมาวางระเบิด
อืม
พอวางแล้วเราไม่เหยียบระเบิด มันมาแกะไปใหม่แล้วไม่ไปย้ายที่ใหม่
พอเราเหยียบปุ๊บมันรีบแถลงข่าวก่อนเราอีกว่า
ก็เราวางระเบิดเอ่อ
เราวางระเบิดเองแล้วมันไม่ได้ทำ
แล้วก็เรื่องรั้ว อ่ะกลับมาเรื่องรั้วบ้านเรา รั้วบ้านเราเนี่ยเมื่อกี้สักครู่เนี่ยเราได้เช็คกับ เอ่อ เสเบิร์ตแล้ว รั้วของเราเนี่ยนะคะ ก็จะไปเริ่มต้นจุดแรกเลยทำได้เลย
ฮะ
วันนี้เป็นวันแรกที่เสนาธิการทหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ลง อืม
ลงพื้นที่ที่สระแก้ว
อืม
จะไปที่จุดบ้านคลองลึก จุดนั้นจะเป็นจุดแรกที่สร้างรั้วกั้นระหว่างไทยกับเขมร อันนี้เป็นจุดสำคัญมากนักพนันเอ่ย
อืม
โจรเอ่ย ขี้ช่อหลอกลวง หนีคดีเอ่ย จะรู้จักคลองลึกเป็นอย่างดี
อ่า
อ่า ว่ายน้ำข้ามไป
ไอ้พวกที่จะเตรียมหนีก็เหมือนกันอ่า
อ่ารู้จัก รู้จักเป็นอย่างดี ทีนี้จะเริ่มต้นที่แรกเลยที่คลองลึกค่ะ แล้วตรงนั้นจะเป็นรั้วปูนเลย หนักแน่นเลย คือเหมือนรั้วบ้านเลย รั้วปูนเลย ใหญ่เลยอ่ะ ปิดเลย ปิดตรงคลองลึก ต่อไปนี้คนที่จะหนีออกไปก็หนีไม่ได้ ไอ้ที่อยู่ข้างในจะหนีกลับเข้ามาก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องรีบเอาพ่อกลับมาก่อนไง
อืม
เอ่อ เดี๋ยวเกิดเหตุการณ์ไม่ดีไม่งาม พ่อก็ต้องนั่งอยู่ในบ้านต่อไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ คลองลึกจะเป็นจุดแรก และวันนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แล้ว อืม เพื่อที่จะไปสำรวจที่บ้านคลองลึกนะคะว่าตรงนั้นจะเป็นอะไรยังไงทำไมเนี่ยเดี๋ยววันนี้วันนี้เขาลงไปแล้ว เซเบิร์ตลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยกำลังเดินทางไปสระแก้ว แล้วการสำรวจปุ๊บสำรวจเสร็จปั๊บก็สร้างได้เลย จุดแรกเลย หลังจากนี้ไม่เกินหนึ่งเดือนเราจะได้เห็นเสาเข็มต้นแรก ปักที่คลองลึกค่ะ